นมัตถุรัตนาตยสะ ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้โดยชอบพระองค์เอง และพระนมัสการพระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ องค์อรหันตสาวกทุกๆพระองค์ และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระทุกๆรูป ธรรมสวัสดีวันนี้ก็เป็นวันพระอีกวาระหนึ่ง ที่เราชาวพุทธทั้งหลายที่น้อมนำมาซึ่งคุณทานคุณศีลคุณภาวนา ในแต่ละวันพระนั้นเราทำอะไรไปบ้างวันหนึ่งวันหนึ่งมันล่วงเลยไป ถ้าเรารู้แต่จากว่า ทำมาหากินแต่ทางโลกแต่ทางธรรมเราไม่เคยสาะแสวงหาเสียเลย ฉะนั้นเขาเรียกว่าเกิดมาเสียชาติเกิด ไม่เคยเสาะแสวงหาเรื่องเสียงอัดเสียงธรรม ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงชี้แนวทางให้เรารู้ว่านี่ดีนะนี่ชั่วนะนี่เลวนะนี่ทรามนะนี่สูงนะนี่ต่ำนะ นี่พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่อยมานี่สูงนะนี่ต่ำนะ นี่ครูบาอาจารย์นะนี่พ่อแม่นะนี่พระมหากษัตริย์นะนี่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสอนเรื่อยมา ฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธ เราควรทำจิตใจให้อยู่ในคุณทานคุณศีลคุณภาวนาไม่วอกแวกไม่ใส่ร้ายป้ายสีผู้ใด ไม่ตำหนิติฉินใคร หลวงปู่มั่นท่านว่าการไปดูถูกคนคนอื่นนั้นเปรียบเสมือนกับเอากองขี้มาทับในหัวจิตหัวใจของตน เพราะ ขณะที่ตนกำลังดูถูกคนอื่นใส่ร้ายคนอื่น มันมีแต่ไฟถลุงอยู่ในหัวจิตหัวใจของตน ดังนั้นเขาจึง หลวงปู่มั่นจึงว่าเปรียบเสมือนเอากองขี้ มาทับอยู่ในหัวจิตที่กำรอกำลังรองรับพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้า ฉะนั้น เราเป็นชาวพุทธเอาให้มันแน่วแน่ว่า เกิดมาถ้าเรามัวแต่ทำอย่างนี้ติฉินคนอื่นใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น มันก็ไม่สมกับว่าเป็นชาวพุทธเสียเลย เป็นชาวอะไรก็ไม่รู้ เราก็ไปสำรวจของตนเองดู เหมือนครั้งในสมัยพุทธกาล นางจิญจมานวิกานี่นะได้รับ จากพวกเดรัจฉี พวกเดรัจฉีพวกนี้คือได้ขาดลาภสักการะ มีอยู่วันหนึ่ง พวกเดรัจฉีคือสัจจานิครนนี้แหละคือนักบวชนอกรีต ตนเอง เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้เผยแผ่หลักธรรมแล้ว ประกาศกึกก้องทั่วโลกหมื่นโลกธาตุอยัญจตสหัสสีโลกธาตุ ตั้งหมื่นโลกธาตุ เมื่อทรงแสดงธรรมแก่ทั้งมวลมนุษย์เวไนยนิกร เทวดาแล้ว ไม่นานนักพระองค์ก็ไปพบกับสัจจานิครนผู้หนึ่ง และก็เพื่อนของสัจจานิครนนี้ เพราะตนกำลังขาดลาภสักการะ เหมือนทุกวันนี้ ถ้าตนเองไม่มีลาภสักการะก็จะชิงดีชิงเด่นอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ สัจจานิครนก็เป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกัน สัจจานิครนเมื่อ เห็นว่าพระพุทธเจ้า เรียกศรัทธาของชาวเมืองเชตวันไปเสียหมดเลยตนจึงคิดแผนร้ายใส่ร้ายป้ายสีพระพุทธเจ้า โดยจ้างนางโสภีนีผู้หนึ่ง ชื่อนางจิญจมานวิกา นางจิญจมานวิกานี้ก็ไม่ใช่เพียงแค่มาใส่ร้ายพระพุทธเจ้าในชาตินี้เท่านั้นโน้นตั้งแต่พระเจ้าปทุมมุตตระพุทธเจ้าวิปัสสีสิกขีโกนาคมโนกัสสโปกัสสปะ จวบจนโคตโมโคตมะ คือสัมมณโคดม นางก็ยังจ้องทำลายพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา เมื่อนางได้รับจ้างจากสัจจนิครนแล้วไปใส่ร้ายพระพุทธเจ้าว่าตนเองมีอะไรกับพระพุทธเจ้า เหมือนกับทุกวันว่ามีชู้นั่นแหละ เพราะสัจจนิครนจ้างว่าเออเธอจงเข้าออกวัดเชตวันวันละสองครั้งเพื่อทำให้พุทธศาสนิกชนเข้าใจผิดว่า นางโสเภณีนี้ ได้ไปมีอะไรกับพระพุทธเจ้าเสียแล้ว เมื่อชาวเมือง ได้รู้ว่า นางจิญจมารวิกาเข้าออกเข้าออกอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ยังไม่ได้ทันสังเกตหรอกจนประมาณ สามสี่ เดือน ท้องของนางนั้นน่ะมันป่องขึ้นใหญ่ขึ้น แต่ไม่ได้ใหญ่เพราะกำลังมีครรภ์ แต่นางใช้อุบาย อุบายนั้นคืออะไร อุบายนี้คือเอาขอนไม้น่ะมามัดแล้วเอาเชือกมัดไว้หน้าท้องตนเองเหมือนกับทำว่าท้องตัวเองกำลังมีครรภ์อยู่ เมื่อนางทำอย่างนี้ ก็ไปใส่ร้ายพระพุทธเจ้าว่าเออ นี่ท่านทั้งหลายจะมามัวฟังธรรมอะไรจากพระผู้โกหกอย่างนี้สมณะคนนี้มันไม่มีดีอะไรหรอกคือว่าพระพุทธเจ้านั่นแหละ สมณะองค์นี้มันมีดีอะไรถึงจะไปฟังเขาน่ะ ดีแต่ได้แต่พูด เสียงไพเราะให้แต่คนอื่นก็ชวนติดตาม แต่ตนเองกลับไม่มาเหลียวแลดูลูกของตนที่กำลังจะเกิดนี้เลย นางจิญจมารวิกาบอกกับพระพุทธเจ้าและอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนางวิสาขาและพระเจ้าปเสนทิโกศลก็นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยและชาวประชาชนเมืองเชตวัน นั่งฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ก็เกิดความวิตกว่าโอ้มันจะเป็นจริงหรือไม่ ไม่นานนัก แท่นบัลลังก์กำพลศิลาอาสน์ร้อนระอุ ที่ดาวดึงส์ ท่านท้าวสกะเทวราชแท่นบัลลังก์ของท่านท้าวสกะเทวราชคือพระอินทร์นั่นแหละร้อนระอุ ที่เรียกว่าเหมือนกับไฟที่จะต้องเมื่อเกิดเหตุร้ายกำพลศิลาอาสน์ของท่านท้าวสกะเทวราชเนี่ยมันจะร้อนบ่งบอกให้ไปช่วย เมื่อ พระอินทร์ทรงรู้แล้วเล็งญาณไปดูโอ้นางบ้านี้มันกำลังใส่ร้ายพระพุทธเจ้า ใส่ร้ายคนดีใส่ร้ายผู้ที่มีคุณต่อแผ่นดิน เมื่อนาง ใส่ร้ายพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเออน้องหญิง มีแต่คำที่เธอกล่าวมานั้นน่ะมีแต่เราและเธอเท่านั้นที่รู้ นางจิญจมาลวิกาก็บอกโอ้ก็ใช่สิเพคะ จะมีใคร ไปรู้กว่าเรากับ พระองค์ล่ะ เมื่อนางพูดอย่างนี้จบ เอ่อ ท่านท้าวสักกะเทวราชก็แปลงกายมาเป็นหนูและเทพทั้งสี่องค์แปลงกายมาเป็นหนู แล้วก็ไปกัด เชือกที่อยู่กับขอนไม้ที่มัดอยู่หน้าท้องของนางจิญจมาลวิกา เมื่อกัดแล้วเชือกมันขาดขอนไม้มันร่วงต่อหน้าชาวประชาชนชาวเมืองเชตวัน เห็นว่าโอ้นางบ้านี้มันมาพูดใส่ร้ายพระพุทธเจ้าโกหกพดมดเท็จ ใส่ร้ายคนดีใส่ร้าย ยิ่งทุกวันนี้ใส่ร้ายพระเจ้าแผ่นดิน เหมือนกับนางจิญจมาลวิกานั่นแหละ เมื่อนางใส่ร้ายพระพุทธองค์ก็บอกว่าเออ ภิกษุทั้งหลายเธออย่าไปทำอะไรนางนี้เลย กรรมนั้นมันจะตามสนองนางจิญจมาลวิกาไม่ช้านาน เมื่อนางนี้ออกจากวัดพระเชตวันเพียงแค่ห้าก้าวเท่านั้นเองโยม โดนธรณีสูบต่อหน้าวัดพระเชตวันกระทันหันเลย เหมือนเทวทัตเหมือนนันทมานพ โดนธรณีสูบแต่เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นเราไม่อาจทราบได้ว่าโดนธรณีสูบหรือโดนอะไรทำแต่อย่างน้อยมันคือกรรมกรรมที่ทำให้นางจิญจมาลวิกา ตกสู่นรกมหาอเวจี การที่ใส่ร้ายพระพุทธเจ้าการที่ใส่ร้ายคนดีการที่ใส่ร้ายพระเจ้าแผ่นดิน เนี่ยมันจะทำให้เรามัวหมองอยู่ตลอดเวลา คนเหล่านี้บอกได้เลย จมสู่นรกมหาอเวจีนรกอย่างแน่นอนท่านทั้งหลายไม่ต้องสงสัยเลย ถ้าเราไม่เชื่อเราจะไปเชื่อใครถ้าเราไม่เชื่อพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธองค์ก็บอกว่าเราอย่าไปเชื่ออะไรจนไม่มีเหตุมีผลแต่ถ้าเชื่อตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เป็นของดีเลิศทั้งนั้นไม่มีบิดพริ้ว ถ้าพระพุทธเจ้าตรัสมาทุกคำ พระพุทธเจ้าก็เป็น ผู้จอมหลอกลวงโลก เพราะพระพุทธเจ้าตรัสมามีแต่คำโกหกทั้งนั้น ฉะนั้นเชื่อใครยิ่งไม่ไปกว่าเชื่อพระพุทธเจ้า แต่เราเชื่ออย่างมีเหตุมีผล นี่คือการอยู่ใน แผ่นดินที่มีคุณทานคุณศีลคุณภาวนา และมีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรม เจริญสุขเจริญธรรม ขอให้ท่านสาธุชนทุกท่าน อยู่ดีมีสุขทุกประการเทอญ